ทุกคนครับผมผมปล่อยเพลงใหม่
อ่า
ไปชื่อเพลงโอ้เธอช่างตอนนี้นะยอดวิวแบบกำลังเป็นกระแสนะทุกคนบน TikTok เต้นนะทุกคนยอดวิวนะครับแต่เราไม่ได้อัพที่ช่องนี้นะเราอัพที่ช่องเดอะสกาเรคคอร์ด
อ่า
เจ็ดจุดสาม ล้านนะทุกคน
หนึ่งเดือนเท่านั้นฮะ
อืม
ปรบมือพร้อมกันหนึ่งที
โอ้ ย ต้องต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนวันนี้สนับสนุนขอบคุณน้องสยโมนะนางเอกนะที่มาเล่นด้วยกันนะ
ครับ
ใช่
ครับน้องเบาหวิวพี่องุ่นแล้วก็
ครับ
อาจารย์ไพ
อาต๋องเทวันนะครับ
อ่า
รวมไปถึง รวมไปถึงคนทำเพลงนะครับป๋าเพชรนะป๋าเพชรนะครับทั้งเนื้อทั้งดนตรีป๋าเพชรทำ
อ่า
ป่าเพชรเก็บหมด
โปรดิว
แล้วคนคิดท่าเต้นพี่
อ่
น้องซันแล้วก็
อืม
า
น้องเบาหวิว
อ่า
นะน้องน้องเบาหวิวเล่นอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลัง
อ่า
ทุกคน
ครับ
เลยนะครับกว่าจะสรรสร้างมาได้
ใช่ขอบคุณพี่รถตู้คนขับชื่ออะไรนะ
เออพี่คน
ครับดีครับดีครับดี
ขอบคุณสถานที่
ขอบคุณสถานที่นะครับนะครับโคลัมเบียเข้าอควาเวิร์ดนะครับเหมาะนะครับสำหรับใครที่จะเปิดสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ได้
อ่า อ่า
ห่วงไหมห่วงไหมเปิดได้ไหมอ่า
นะไม่หวงเอาไปเลยปล่อยคาราโอเกะด้วยเออนะครับที่ช่องเดอะสกาเรคคอร์ดนะทุกคนแต่
อ่าโอเค
อ่า
วันนี้ที่เราจะมาดูบน TikTok ทุกคนที่
คืออะไร
อ่า
มันดังเพราะ TikTok ด้วย TikTok เนี่ยคนโพสต์คือคนเต้นคลิปนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
ห้าพันโพสต์
ห้าพันโพสต์ ห้าพันวิดีโอ หนึ่งแสนแปดหมื่นคือมันเยอะมากเว้ย
เหมือนมันจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยนะพี่น่าจะไปถึงสองสามแสนอยู่นะ
ใช่น่าน่าจะไปได้นะทุกคนขึ้นเป็นบิตคอยเลยอะตอนนี้
เฮ้ย
และประเด็นคือเพลงนี้เก็บสาวๆสวยๆมาเต้นไปแล้วกว่าแสนคนนะทุกคน
ใช่เออเต้นเป็นแสนนะทุกคนเดี๋ยวจะมาดูว่ามีใครบ้าง
เฮ้ย ครับ
นะครับเราจะมาดูทั้งแสนคนนะ
โอ้ยเดี๋ยว
วันนี้ว่าใครจะ
ดูแต่คนไม่ไหว คัดมาหน่อย
เลิกหน่อยเลิกหน่อย
คัดเอาคัดคัดคัดมาดูนะอย่างอย่างอันนี้เลยดูตามแผ่นเสียงเลยผมดูตามแผ่นเสียง
อ่าเปิดอันนี้เข้าไปที่เป็นเสียง
ครับ อันนี้อันดับหนึ่งเลยนะ
อันดับหนึ่งตอนนี้ในแผ่นเสียงนะทุกคน
อันดับหนึ่งตอนนี้นั่นก็คือ
เก๋ไก๋
โอ้โห
เนี่ย
หนึ่งล้านหนึ่งไลค์นะหนึ่งล้านหนึ่งแสนไลค์
อือหือ หนึ่งล้านหัวใจอ่ะ
โหดมาก
โอ้ย
ดีนะ
ดีครับ
ผมรู้แล้วใครถ่ายใครเขา
ใครครับ
อ่าหวานใจฮะ
เฮ้ย
อ่า
ไม่แนวรู้
อาร์ บี อาร์ บี อาร์ บี ใน อาร์ บี อาร์ บีพวกเขา
อ๋อ
อาร์ บี อ่ะเดี๋ยวไปดู อาร์ บี
วิ่งไปหานะ
ยังไงได้ไง
อ๋อ
นี่
เต้นเหมือนกันนะ
อ่า
เอ้ยมีปากมือมาไม่
อืม
อ่า
ด้วยนะ
น่า
เราได้นะ
โอ้โหนี่อาร์บีเต้ก็สองแสนใจอยู่เนี่ย
ใช่
โอ้ไม่ธรรมดา
แล้วเขาหล่อได้ไง
หล่อมาก
โอ้โห
ท็อปชอบเลยแบบนี้
ยอดใช่อ่ะไปดูคนต่อไปฮะ
ครับก็ไม่เบาเลยฮะ
โอ้โห
ทำถึงสอง
ต่อมาต่อมา
อ่า
สองโอ้โหอยู่ top top เลยนะ
สองโพสต์เลย
ทองสองอันเลยนะ
อือหือ
สองโพสต์เลย
อือหือ
และ อืม
สอง
มีการ
สอง
การ์ด
กระแทกกล้องด้วยนะ
เออก็ถ่ายกันอุ้ยอุ้ยเนี่ย
อ่า
ไม่ถ่ายแบบ
อันนี้ใครถ่ายเนี่ยโหดมาก
อืมเออถ่ายมันจะเซ็กซี่อย่างเงี้ยโอ้
มีการกระแทกอ่า
เออเป็นเทคนิคได้นะโอ้คนดูเยอะอันนี้ก็หนึ่งล้านหนึ่งหัวใจเหมือนกัน
ครับ
คนกดใจหนึ่งล้านหนึ่ง
ครับ
นะครับ
นะฮะ
ค่อนข้างสูงเลย
น่าจะ
ตามมาติดติด
ประมาณแปดล้านสิบล้านนะทุกคน
ครับ
อ่า
และนี่
ไอ้
ครับผม
ก็โพสต์แรกของเขา
โพสแรกของเขานะครับนี่อันนี้
ครับ นี่ฮะ โอ้โห
อ
มาตรฐานืไม่ตกเลยนะฮะ
ม อืม อื น่ารักมากโฟกัส
เออ
อือหือ
เวอร์ชันในห้องน้ำดีฮะ
อืม
ชอบเวอร์ชันนี้เหรอ
ชอบครับ
อือหือสุดยอดนะครับ โอ้เรามาดูคนทางบ้านคนทางบ้าน
เฮ้ย โอ้เขาเท่จังมีชอปเปอร์ด้วย
คุณแป้ง โอ้โห อันนี้ก็
โอ้โหเท่เลย
เจ็ดแสนหัวใจโอ้สาวอืม
เจ็ดแสนเก้าเลยนะ
คุณแป้ง
คุณ repost เขาด้วยนะ
ผม repost ทุกคนฮะ
อ่าก็เต้นได้เลยนะฮะที่
ก็คนสวยอ่ะ เอา
เอาเขา repost ทุกคน
โอ้โห อือหือ
คนนี้เท่ดีนะพี่เขาวิ่งไปหาผู้บ่าวคนนั้นใช่ไหม
อ๋อ วิ่งตามเออ
อ่า
โอเธอจังเซ็กซี่ไง
เออ
มีมี story ด้วยนะ
อืม
โอ้โ
วิ่
เฮ้ยคน
ห
ง
นี้
โอ้โห
อือหือ
รันสุดๆ
อือหือเด้ง
โอ้โหอิงฟ้าผม
อิงฟ้า
เขาคูณร้อยไปให้คุณอีกแล้วเนี่ย
I love อิงฟ้า
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
ดูเพื่อน
ผมเคยเจอตัวจริงเขาที่งานคือเขาออร่ามาก
อ่า
อืม น่ารักดูเด้งแรงนะ
โอ้แล้ว
เพื่อนเขา
คุณดูคุณดูคุณ
แต่
งงอ่ะ
ดูตาคนข้างหลัง
นี่ ดูคนข้างหลังดิ
อันนั้นคือใครอันนั้นคือ
เพื่อนเขางงนะ
เออ
ใช่พี่ซันผู้จัดการปะ
เขามองแบบ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้นะผมไม่รู้แต่เขา
อ่า
อ่า
เอ้ยอันนี้ผมชอบคู่นี้น่ารักครับใช่ครับ
จริงเหรอ อ่าอ่าอ่า ยังไม่มีลูก
เขาเขามีคำถามให้คุณตอบด้วยนะ
อ๋อ มีเอ็กอีกไหม ไม่รู้ครับ
เออ
เพราะว่า
ผมก็ไม่มีเมียกันครับ
โอ้ยเศร้าเลยคนนี้
อื
เฮ้ยดีน่ารักน่ารัก
ม โอ้น่ารักน่ารักนะครับ
น่ารักน่ารัก
อันนี้ก็ลงเป็น เอ็ม วี นะ เบื้องหลัง เบื้องหลัง อันนี้
อันนี้ถ่ายวันเอ็มวี
อันนี้
เลย
สยโมเป็นคนลง
อ่า
ครับ
อืม ไปดูเรื่องหลังได้ อันนี้ อันนี้ไปดูไปดูอันเต็มๆได้ที่ช่องสยโมนะทุกคนอ่า
ครับ
ติ๊กอุ้ย
อ่า
คนนี้ถือว่าเต้นอ่ะและระดับแรกๆเลยนะที่
โอ้โหใช่
อืม
ผมเห็นนะ
ครับ
ต้นๆเลยคนนี้
โอ้เออใช่ใช่ใช่เป็น เป็น เอ่อ อินฟูคนต้นๆอ่า
ใช่ครับ
ที่แบบเต้น เคยแบบอยู่บนๆมาเลย
ใช่เคย
อ่า
นะครับ โอ้โหทีมไลท์
ครีมไลท์ครับ
อือหือ
อุ้ย
อ่ะ คุณลองเดาดิว่าใครถ่ายให้ฮะ
อ่าต้อง
ต้องเป็น
ต้องเอ้ย
ให้เดาเอาเลย
ใครนะ
เอาคนดูคิดว่าใครเป็นคนถ่ายให้
คอมเมนต์บอกอยู่แล้วแหละเดี๋ยวคำค้นหาขึ้นมาเลย
ต้องถามอีกเหรอ
แล้วรู้ไหมผมเห็นคลิปนี้จากใคร
ใครฮะ
ไอ้ท็อปฮะ
อุ้ย
อืม
ผมผมชอบ repost เขาฮะเออ
ผมเห็นจากท็อปอะ
ผมว่าไอ้ตอนตอนที่เขาเต้นโยกย้ายอย่างนี้ผมว่าน่าจะมาจากเขาเลยนะไอ้โยกย้าย
อ่า นี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ที่หมุนมือนี่ที่ขน
เขาพริ้ว
เขาเป็นต้นแบบเลยนะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่า
เนี่ยเออท่า
เนี่ย
เนี้ยอ่าอ่า
นี้จริงๆท่าเต้นเราไม่ใช่อย่างนี้แต่ว่า
ใช่ใช่
อ่า
เขาใส่ความฟรีสไตล์เข้าไปอันนี้ก็
อ่าอันนี้ก็เป็นที่เบื้อง
ในเบื้องหลัง
ครับ
หลังการเต้นกันนะครับ
จาก
ไออันนี้อันนี้ผมจำได้แรกๆเลยอันนี้ใช่สองสาวนี้
อันไหนอันนี้อันนี้นี่นี่ สองสาวอ่ะ
อ่าสายลำสายเซ็กซี่
สองสาวสายรำสายเซ็กซี่
อ่า
อ๋อ
เหงื่อแตก tag team นะฮะ
แม่สาวพนักงานฮะ
คุณสายอะไร
สายหิวครับ
อุ้ย
ไม่มีอะไร
ก็เลยโอ้โห
โอ้ย
ก๊อปแก๊ปมีงานพยาบาลเป็นงานอดิเรกมั้งถ้าผมเดาโอ้ย
น่าจะเป็นพยาบาลนะฮะ
อุ้ยดูดูเขาดูดีมากเลยนะฮะ
เออ
อืม
พยาบาลนะไอ้ท็อปอยากหาหมออะไรอย่างเงี้ย
พยาบาลเขาต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
น่ารักจัง
โอ้ผิวพรรณดีเต้น
อืม
เป็นคุณหมอเป็นคุณหมอ
น้อยๆนะ
อู้ นี่
อืมนี่นี่
อันนี้สยามโมป่วยอย่างเต้นเลยนะ
เอ้ยนี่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 
โอ้ยน้องน้อง
โอ
เฮ้ยต้ัวเล็ก
นี่ น้องๆเด็กๆก็ชอบเต้นนะฮะนี่
ใช่ครับ
โยกโชว์แม่เขาหน่อย
แม่ เต้นให้แม่ดู
โยกโชว์แม่เขาหน่อย
<laughs> สยามโมป่วย
เออป่วยยังเต้นอ่ะ
อ่ะป่วยยังเต้นนะสยามโมจนช่วงนั้นนะหลังจากที่ปล่อยเพลง
เออ โอ้ทรงทรงผมคนป่วยโอ้ดูดิ
อุ้ย
อุ้ยใส่น้ำเกลือ
น้ำเกลือจะหลุดเอาเมื่อกี้
อืม
อันนี้น่าจะเพิ่งถ่ายงานเสร็จแล้วก็ป่วยเลย
ใช่
อันนี้อันนี้คู่ทะเลาะกันนะแม่เออ
คู่ยายนี่คู่นี้ก็ชอบทะเลาะกัน
น่ารักน่ารัก
เออนี่ผมชอบคลิปนี้มาก
ยายทุมยายทุมนี่ผม เอฟซียายทุม
ยายทุมเหรอ
ดูหน้ายายแบบ
อืมน้อง
เอื้อมอ่ะ <laughs> ยายแบบโอ้
ยายแบบ
ยายยายชอบด่าเขา
เหรอ
เขาชอบทะเลาะกันน่ารักดีผมชอบ
อืม
ดูดิดูดิยั่วยายนะ
อืม อ่า
ยายเหมือนอยากจะพูดอะไรสักอย่างนะ
อืม
พูดพูดในใจไปแล้ว
<laughs> โอ้
<laughs>
ยยายยาย
หลานก็อย่างกวนนะ
เออ
หลานสาว
แล้วน้องบิวเขาไม่ได้เต้นแค่อันเดียวนะเขาเต้นหลายหลายครั้งเออ
อ่าผมเห็นหลายครั้ง
อื
เฮ้ย
ม
นี่น้องลิลลี่ครับน้องลิลลี่
โอ้ ลิลลี่ออสซิเกล
โหชื่อเท่มาก
อืม
เฮ้ย
เนี่ยผมเห็นคนเข้าบนเวทีด้วยนะ
ใช่มิสแกนใช่ไหม
มิสแกนมิสแกนโอ้โหโคตรเท่
เฮ้ยขยับเบาๆนะเมื่อกี้
เขาแมนมากนะเขาเท่มากนะ
จริงเหรอ
อือหือ
มาแล้วอุ๊ย
อุ้ย
ครูการ์ตูน
อ่า
อืม อ้าวครูครูการ์ตูนฮะอือ
ครับ
การ์ตูนฮะ
หือ โอ้โห อือหือ
โอ้แต่น้องการ์ตูนก็มืออาชีพอยู่แล้วไงเต้นผิวน้องการ์ตูนน้องจูนนะ
เต้นเก่งมากนะ
อ่าน้องจูนเนี่ยนั่งเล่นมือถืออยู่หลังๆนะผมเห็นเนี่ยเห็นแอบเห็นน่ะ
เองก็หลัง
น่ากำลังแกะลายท่าอยู่กำลังเดี๋ยวคิวต่อไป
อ๋อน้องการ์ตูนแก่ก่อนแล้ว
<laughs>
ใช่ครับ
เออ
อือหือ
เฮ้ยสาวในเครื่องแบบ
อือหือ
สจวตสาว
โอ้ย
ครับ
โอ้ย
อยากบินเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บินไปไหนนี่
อือหือ
ชุดสจ๊วตแบบนี้มีเหรอ
เตยไหมเตย
ใช่คุณเตยคุณเตยเขาเต้นน้อยๆแต่โคตรแซ่บเลยอะจากใจเลย
คุณเตย
ต้องบอกว่าบอกก่อนว่าพี่บี้จะ repost เองทุกคนแต่แรกๆจะรีแต่คนที่ชอบ หลังๆแบบรู้สึกผิดไงคือก็ต้องรีทุกคนเออ
เท่าเทียมหน่อย ให้เท่าเทียมให้เท่าเทียม
งั้นใครอยากให้เขา repost นะเต้นเลยฮะ
เออ
ครับ
<laughs>
มาฮะ
อืมน้ำหนึ่ง อือหือ โอ้โห อืม โอ้โห น่ารักนะ
น่ารักน่ารักน่ารักอยู่แล้วอันนั้นเป็นปลอมใช่ไหม
แว่นแว่นไอ้นี่ป่ะพี่
แว่นเอฟเฟกต์
ใช่ไหมพี่ผมก็สังเกตว่าแว่นมันหนีบแน่นอย่างวะ
อือหือ
นี่สดใสสดใส
อือ สุดยอด
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปเบาๆหน่อยท็อป
มินิโอ้โห
ท็อป
มินิมินิจัง
เบาๆหน่อยท็อป
เท่เท่
เบาๆหน่อยอ๋อ
ไม่เชื่อว่ามินิ
อือหือ
นี่ครับ repost
อุ้ย repost ทันทีครับนี่ของจริง
กันสดๆตรงนี้เลยฮะรีกันสดๆตรงนี้เลย ครับ
คอมเมนต์น้อยอ้าวเรื่อง
เฮ้ย อ้าว
อ่ารัก
ดูไว้นะฮะ ครับนี่ครับ
น่ารักมากครับ
อ่ามี
ไอ้โน่ยิ้ม
เอโนยิ้ม
ตะกล้องเราเชียร์
เออน่ารักมากครับ
เอโนยิ้มเลย
อันนี้เขาจะคอมเมนต์เป็นการเป็นงานไงให้เกียรติแต่ถ้าแบบ
อ๋อ
อืม
เขาชอบเขาจะส่งอีโมจิไฟ
อุ้ย
อ๋อไฟลุก
อุ้ย
ไอคนนี้รู้เยอะไปละ
อื
ไอคนนี้รู้เยอะไปละ
เออโอเคโอเคโอเคเราไม่พูดอันนั้นเมื่อกี้เล่นมุกไงเล่นตลกไปแล้ว
ม อืม
เต้นแรกๆนะพี่
อืม
ใช่ใช่อ่าคนนี้ผมเห็นแรกๆเหมือนกัน
อืมน้ำอิงเป็นคนเต้นแรกๆเลยอืม
อันนี้ผมเหมือนอ๋อพี่พี่กับสยามโม
อืม
repost นะฮะนี่
อืม
น้องบาวิวด้วย
ครับ
อืมอืม
ข้างหูคุณ
อืมอย่างเดียวเลย
ใช่ มีมีแค่ดู
ใช่ครับเหมือน
โอ้
พี่อันพี่อัน
อืม
อันนี้ไม่แบบไม่มองกล้องเลยนะอันเนี้ย
ลูกเกด อืม
อุ้ยน่า
เฮ้ยเฮ้ยมีซูมโอ้ทำไมสั้นจังอ่ะขอเข้าไปดูในไลฟ์หน่อยสิ
พี่อันพี่อัน
เอาไลฟ์สดอยู่เหรออุ้ย
พี่อันห้ามหน่อย
อุ้ย
ห้ามหน่อยพี่อัน
เอาไลฟ์สดอยู่
พี่ให้ของขวัญเขาสักอันผมขอร้องนะขอร้องเลย
อุ้ย
มีด้วยไอ้ให้หมูเด้งเลยเหรอ
เฮ้ยหมูเด้งเลยว่ะ
เฮ้ยคุณให้หมูเด้งเขาเลยเหรอเอา
ไม่มีเงินไม่มีเงิน
เอา เอา
จบเลยโอ้จ้า
จะจะให้หมูเด้งเขา
ไม่มีเงิน
ผมเติมให้เลยตอนเนี้ยเติมให้เลย
โอ้มีแต่คนหน้าตาดีอะพูดผมพูดเลยจริง
เต้นเพลงพี่เนี่ย อุ้ย คนนี้เท่ว่ะ
โอ้โห วันนี้มีมีมีแบบว่าติดแกมด้วยน่ารักอือหือมีแบบเล่นหนูเล่นตา
อันนี้คุณแนนคุณแนนเขาเป็นนักร้องด้วย
เอาเหรอ
เหรอ
เสียงเขาดีมาก
โอ้คุณแนน
โอ้คุณนี่ดูเยอะนะ
ใช่ใช่ชวนมา collab ได้นะ
อืม
อ่าเป็นแก๊งนะแก๊งนางฟ้านะ
โอ้ไปแกงก็มี
เอานี่
อืม
โอ้
มาลินนี่เก่งนะมิสแกนนี่
มาลิน อ๋อทีมมิดแกนเหรอ
มิสแกนใช่นี่สวยๆนั้นเลยนี่
โอ
อืม้ โอ้โห
โหเต้นเป็นแก๊งก็เท่ไปอีกแบบนะฮะ
คือตอน เขาประกวดมิสแกนผมเชียร์เขานะครับ
คุณ repost เขาหน่อยไหม
อุ้ยโอเ
แสดงว่าเพิ่งลงเพิ่งลง
อ่า
ค
อืม หลินมาลิน
ใช่ครับคุณเลนคุณ
ครับ
อืม
เลนคุณเลน
โหเชีย
เอ้า account จริงเขาเหรอเนี่ย
โอ้ห้าแสนนะแต่ของจริงนะพี่
น่าจะใช่นะฮะ
อ๋อ
นี่ล่าสุดนี่เพิ่งเพิ่งดูเมื่อเช้า
โอ้ย
พี่ทำไงนี่
คุณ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 ไปเลย นิ่งไว้ก่อน
พี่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  react พี่ react เพลงเรา
ผมผมผมดูผมเชียร์เขาตอนที่เขาอ่าขึ้นมิสแกนไง
อ่า
ผมเชียร์เขาอยู่
แต่ปีนั้นเขาประกวดใครบ้างนะ
มีพม่าไง
อ๋
อ๋อ
เออ
ออันนั้นใช่เหรอ
พวกคุณ
ไปอ๋อตอนนี่น้องจีจี้
ล่าสุดเนี่ยมิสแกนไง
เฮ้ยจีจี้จี
จีจี้จี
จีจี้เมเค
จี้
จี้
ดิโอ้
โอ้ย
โต
โอ้ยเดี๋ยวเขาโตขึ้น
โตแล้ว
โอโตแล้ว
เยอะนะแล้วก็สวยมาก
เป็นสาวแล้ว
เป็นสาวสวยสาวแซ่บเลยเมื่อก่อนยังกวนอยู่เลย
สาวแล้ว
เขายังเล่นไปเล่น เอ็ม วี อะไรนะของใครล่าสุดเนี่ย
อ๋อผมเห็นไปถ่ายอะไรนะ
อืม อือหือ
คนนี้เท่จัง
เอิญเอิญ
เออไหนอุ้ยทำไม
นี่ไอ้เม็ดสายมีไฟข้างหลังอีกแล้วนะ
เนาะ
เออแสงนี้
ริมไลท์
มันจะเด่นพี่มันทำให้ทำให้เด่นพี่
ใช่ใช่
เออ
ทำให้
เหมือนโดนคัดมาแล้วอ่ะเหมือนคัดมา
อ่าใช่ใช่วัตถุเด้ง
โอ้โอ้สุดยอดสุดยอด
อุ้ยแต่ดูไกลๆหน้าเขาเหมือนคุณใหม่ดาวิกาอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
อืมใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
อ้าวนี่น้องไข่มุกนี่
อืม
เฮ้ย
ไข่มุก ซี เอ็น วาย
ครับตากล้องน่าจะโยกแบบนี่นะ
อือหือ
อันนี้เป็นดาว TikTok ยุคแรกเหมือนกันนะครับ
เหรอ
โอ้
อืม
ซี เอ็น วาย ย่อมาจากจังหวัดอะไร
เอ่อ
เหมือนมี ซี เล็กเชียงใหม่เกี่ยวเกี่ยวปะ
อันนั้นอ่า
ซี เอ็นเอ็กซ์
ซี เอ็น เอ็กซ์เชียงใหม่
ซีเอ็นเชียงใหม่ ซี เอ็น วาย
วู้
อ้า
เฮ้ย
คุณพิมพ์
ว
โอ้โห
โอ้โห
รันวงการ
ดูผมผมมีทุกอันนะ
โอ้ทำทุกอย่างเลยเนี่ย
ทำทุกอย่างเพื่อคุณพิมพ์นะฮะ
น้องสาวเขาเต้นไหมฮะ
โอ้ย
ไม่ไม่
น้องน้อง
ถามว่าจะเที่ยวอยู่
อื
เออ
เที่ยวอยู่อยู่
ม
แต่ผมชอบดูเขาคลิปเขานะเขา react เก่งอ่ะ
ผมชอบน้องสาวเขามากฮะ
อืม
อ้าวคนไอ้นี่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 แม่มดเนี่ยอ่ะ
โอ้ อ่าน้องมดนี่ น้องมดน้องมดผมเพิ่งเจอเขา ผมเพิ่งเจอเขาที่งาน
ได้ ได้ไปเก็บขี้ไก่อะไรได้ไหมครับ
ไม่ไม่
<laughs> โอเค
เขามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังสุดยอดอันนี้กดไปละ
ดูได้ทั้งวันนะพี่แสนว่าโพสอะ อุ้ย
อือหือ
สาวหน้าม้า
อืม
นี่ฮะจังหวะโยกย้ายแต่ละคน
เออเขาเขาเขา
ครับ
นี่จะมี
จะเน้นกันช็อตนี้นะ
เอ อ
เรื่อย
อืม
โยกย้ายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนก็จะม้วนแขน
ๆอ่าใช่ครับ
บางคนก็ไปทางเอวจ๋าเลย
อืมใช่แล้วแต่สไตล์ได้หมดนะครับไม่มีผิดไม่มีถูก
ครับ ครับ
แค่คุณเต้นก็ถูกแล้วครับ
ครับ
อืม
ให้ท็อปผมคิดว่าเพลงจะมาไกลขนาดนี้
ไม่คิดเลยครับ
โอ้โห อันนี้โอ้โห
อุ้ยอันนี้แสงเข้าเขาผิวพรรณดี
ครับผม
อันนี้ถ่ายแคบมากฮะ
ใช่อันนี้
เน้นแค่ครับให้ให้ความ แสงธรรมชาติฮะ
ครับ
อ่าถ่ายกลางวันที่เขาใหญ่
โอ้เขาใหญ่รู้เลยเหรอ
โอ้โหคุณนี่รู้เยอะเลยนะ
เป็น location เขาใหญ่
คนละเชื่อเขาเลย <laughs> รู้หมด นี่ครับ
อืม
ที่ไหนฮะเนี่ย
อ่าที่บ้านครับอันนี้อันนี้ก็เป็นนักร้องของอาสยาม
โอ้
เฮ้ย
ใช่
โหของแท้นะถามได้หมด
ธัญญาอาสยามฮะ
ใช่ครับคุณธัญญา
โอ้ถามก็ได้หมดนะคุณท็อป
ใช่ใช่เขาเป็นนักร้องอาสยาม น่ะแฟนเขาเข้ามา
คนอ๋อ
ออกแฟนเขามาตอนสุดท้ายเหรอเมื่อกี้
จบแล้ว
ไม่รู้ผมก็มั่วไป
อื
โอ้ย
ม ที่ไหนฮะ
ที่ไหนครับวันนี้
ไอ้คอนโดผมยอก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 อันนี้เป็นมุกไง
นุ้ย
ตายนะอันนี้คุณฆ่าตัวตายนะครับ
ผมชอบเมื่อกี้มากเลย นี่สะดุ้งยิงคอกัน ไอ้เหี้ย
คุณสุธิดาคุณสุธิดา
ไอ้เหี้ยสะดุ้งคอกัน
มุมถ่ายในห้องก็จะยอดฮิตเหมือนกันนะครับมุมถ่ายในห้อง
ครับ แนวทางก็คุณอยากเต้นที่ไหนก็ได้ครับ
จัดแฝงเอ้ยจัดแสงดีๆฮะ
มันจะเต้นนะ
นี่ก็ในห้องฮะ
ครับ
อืม
อันนี้น่ารักเบา
อืม
เออน่ารักเบาๆนะ
อันนี้อันนี้เต้นน้อยๆเบา
เต้นน่ารักนะ
อืม
เออโยกย้ายจริง
ๆน้องหมวย
น้องหมวยใช่ไหม
หมวยหมวยคุณหมวย บอมีอารมณ์
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
มา
บอมีอารมณ์ได้เลยคืออะไรอ่ะ
เอ้ามีมี shot feel ตอนท้ายนะครับ
ไม่ยอมฟิลตอนนั้น
ท็อปท็อปท็อป
อือหือ ใบเฟิร์น
ไอ้ท็อปตรงนั้น
ไอ้
ท็อปท็อปท็อป
อือหือ
อ้าวนี่พี่บูมครับ
อืม
เฮ้ยผมชอบพี่บูม
ใช่ช่องสามอังกอร์ครับอังกอร์
อ่า
อังกอร์เสมือนทองฟ้าวิปริต
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เออ
นี่ฮะ
อืม
ช่องสามช่องสาม
อืม อืม
ปันปันหรือ
อุ้ย
โอ้
เปล่า
ปันปันนะ
อือหือ
อันนี้เพิ่งลงแน่เลย
อุ้ยเพิ่งลงเลยเพิ่งลงเพิ่งลงเพิ่งลงอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
โหดมากอุ้ย
คอมเมนต์มาแล้วนี่ฮะ
อุ้ยเพิ่งลงเลย
เฮ้ยเพิ่งลงเลยสด
น่ารักมากนี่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 
โอ้โหรัวกว่าชาวบ้านชาวช่อง
โอ้ โห
เฮ้ยพ่อพ่อเดี๋ยวค้างค้าง
อุ้ยเบาเบาอุ้ย
นี่ใส่ขนาดพี่ใส่แค่สติกเกอร์ก็ได้
อืมอือหือ
location ยอดฮิตนะครับประตูทาง
อุ้ย
อันนี้เต้นก่อนออกกำลังกายแน่นอน
อ๋อครับผม
ถ้าออกกำลังกายแล้วน่าจะไม่มีแรง
เต้ยเราต้าไงจำต้าได้ไหมเต้ย
โคตรเก่าเลย ฮอร์โมน
ฮอร์โมนเหรอ
เอาเขาทันกันไหม
น้องๆต้องไปย้อนดูอีก
เออ
เต้ยนี่ต้าเอง
โอ้โห
โหดเลยนี้
โหด โหดมาก
นี่ฮะ
เฮ้ยนี่เจ๊แขกอื
อ้าว
ม
นี่ครับคนคิดท่าเต้นเราก็อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่เนี่ยนี่คือซันนะฮะน้องซันเป็นคนคิดตาเต้น
นี่น้องซันน้องซัน
ครับโอ้โหดูพี่โอ้โหผิวไหวจริงๆอะไม่
นะเสื้อเหลือง
สมคำล่ำลือแล้วคุณท็อปครับ
ๆอืม
นี่ original ท่าเต้นเรา
ครับ
คิ้วจัดเลยบอกเลย
ผิวจัดเลยฮะ
นี่ฮะ
อืม แล้วเขาเต้นบ่อยด้วยนะเบาหวิวก็เต้นบ่อย
ใช่คู่นี้เต้นกันบ่อยแล้วเอาสนุกอย่างเดียว
ใช่
ใช่
ครับ
ล่าสุดน้องน้องแคร์เบาหวิวเต้นแล้วก็พี่นาราเอาครีมมาทาหน้า
อ๋อ
เอาละ
เฮ้ยเซรั่มนารามาก
เซรั่มนาราเซรั่มนาราไปดูคอมเมนต์มีแต่เซรั่มนารา
เออจริง
มันหามันหาช่องแทงมาวะครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่
นี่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 
นี่เซรั่มนารา
แล้วเขามาจิ้มกันอย่างนี้เลยเหรอพี่
เซรั่มนารา เซรั่มนารา
เฮ้ยเขามาจิ้มกันอย่างนี้เลย เฮ้ยแล้วเขาก็หายอยู่นะ
ใช้อะไรติดเซรั่มนารา
ฆ่ากันเถอะ
ไม่ได้เต้นแล้วเฮ้ยน้องนี่น่ารักนะ
อ่า น้องแก้มลูกพี่กรณ์
อ่า
อ๋อ
ขายไม่กวาดอ่ะนะ
เออ
เฮ้ยแต่ผมเจอพี่กรณ์บ่อย
เออพี่กรณ์พี่กรณ์อยู่ใกล้สตู
พี่กรณ์
เนี่ย
อย่าเอาศัตรูนะ
เราฮะ
เออบังเอิญมากเลย
อยากได้ไม้กวาดพี่กรณ์เลย
ครับ อ๋อนี่ลูกพี่กรณ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลูกพี่กรณ์
อ๋อเขาเต้นเหมือนกันนะฮะ
นี่ครับนี่นี่นี่คนออกแบบท่าเต้น
ครับ
นี่น้องซัน
นี่เต็มเต็ม
เขาเป็นคนที่เต้นผิวมากเลยนะ
ใช่ครับ
ดูดิ
ดูเอวเขาดิ
โอ้โหดูดิ
เขาอาจจะถอดกระดูกมาแล้วก็ได้นะ ดูเลยผิวมากนั่นแน่มีผ่านเผาด้วย
เต้นเสร็จเขาไปนี่ตัดสินมวยปั้มต่อ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชุดกรรมการด้วย
แล้วตัวจริงเขาสุภาพเรียบร้อยมากเลยนะ
น่ารักน่ารักสุดยอดนะทุกคนมีอีกเยอะให้ดูดิ
ครับ
ดูเป็นสัปดาห์ก็ยังไม่หมด
ครับผม
บอกเลยโอเค แล้วเพื่อนๆครับชอบคลิปไหนนะครับ ที่อยู่ในแผ่นเสียงนะครับก็คอมเมนต์บอกนะครับว่าชอบคลิปไหนนะครับอ่ะเรามาโหวตกันดีกว่าเอาทีละ
ครับ อ่า
เอาละ
คนทีละคนเอาแบบอันดับหนึ่งในใจ
ถ้าอันดับหนึ่งก็มีคนเดียวที่ผมไปกดเอ่อ repost ครับ ต้องครีมไลท์ฮะ
อืมทีมไลท์นะ
ใช่ครับ
อันดับหนึ่งในใจ
อันดับหนึ่งในใจครับ
ของท็อปอ่ะ
ใช่ครับ
มาของอั้นแค่กันเดียว
ของผมหนึ่งเท่านั้นก็คุณอิงฟ้าครับ
ครับ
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 I love
อ่ะคุณเท่ครับ
ไอคนน้องเมื่อกี้แน่นั้นเลย
ครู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 ตัวแรกนะครับ
ฮะ
ครูการ์ตูนนะ
นี่ใช่ไหมนี่นี่
ไอ้
ทำไมทำไมพวกมึงพูดเหมือนกันหมดทุกคนอ่ะ
อ่ะ
อ่ะคุณคุณ
สำหรับผม
หลายคน ต้องพูดหลายๆคน
อ่ะเอางี้ผมให้คุณจับเป็น top three เลย
เฮ้ย
ท็อปที
ผมให้สำหรับคุณเลย
เรื่องเรื่องจากคุณ
เอาอันดับสามก่อนนะอันดับ สาม
อันดับสาม
top three ครับ
และอันดับสามของพี่บี้ก็คือ
กองมาไล่แก
ครีมไลท์ครับ
ทีมไรครับ
ครีมไลท์แต่จริงครับบอกเลยเหลือสองอันดับแล้วครับ
นี่ฮะคนนี้ครับ นี่ครับอันดับสามคือคุณทีมไลท์นะฮะ
ครีมครีมไลท์
ไปกันที่อันดับสองไหม
และอันดับสองของ
เหลือเหลือ อันดับสองอันดับสอง
อันดับสองของคุณบี้เดอะสกาก็คือ
สอการ์ดครับ
โอ้โห
สอการ์ดน่าจะเลือกยากเลือกยากนะผมเลือกยาก
คลิปไหนครับคลิปแรกหรือคลิปที่สองของเขาครับ
โอ้ย
อ่า
ให้เลือกอีกคุณนี่มีให้เลือกตลอดเลย
อ่าคลิปคลิปที่สองคลิปสองใหม่คือแบบเขาเขาเขาเด้งได้ดีแล้วก็การซูมอะไร
อ่าทั้งสองนะฮะ
และอันดับหนึ่ง
อืม
ของคุณบี้เดอะสกาก็คือ
มึงลุกขึ้นได้เลยเพื่อน
เก๋ไก่ครับ
เป็นไง
เฮ้ย
ผมรู้ใจอะโถ
ไง เฮ้ย
คุณ
คลิปนี้คือเก๋ไก่ทำออกมาได้น่ารักมาก
อ่าใช่ครับ
นานๆจะได้เห็นมูดของเก๋ไก่ที่เป็นแบบว่าล่าเริงน่ารักโลดแล่นนะ
ใช่ครับสดใสนะฮะ
เออสดใสยิ้มแย้มคือแบบ happy มากดูคลิปแล้วมันสดชื่น
ใช่โดดเด่น
ชุ่มฉ่ำหัวใจโอเคนะครับก็ฝากด้วยนะครับอ่าก็ฝากเล่นแผ่นเสียงนี้ด้วยเนาะก็ตั้งเป้านะครับอยากให้เพลงมีคนฟังเยอะๆ
ครับ
ครับ
อ่าไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้คุณตั้งไว้ที่เท่าไหร่
ยี่สิบล้าน
ว่ามีสิทธิ์นะฮะ
ยี่สิบล้านถึงไหม
ถึงนะผมว่าเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบสิบล้านแล้ว
อ่า
อืม
ตอน
ใช่
เจ็ดล้าน
นี้เจ็ดเจ็ดล้าน
ใช่
อือฮึ
กว่า
คนที่ดูน่าจะอยากสานต่อความฝันของเด็กตัวน้อยๆที่จะเป็นศิลปิน
อืม อ่า
ให้โอกาสเขาหน่อยฮะ
ให้เขาได้เป็นศิลปินนะ
ให้
เออผมจะได้
ครับ
on tour กับเขาบ้าง
เขาอยากเป็น on tour ครับ
จะ on tour โอเคนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ